Can't, sorry.
I just want to know, why didn't you report her missing to the police?
Okay. I'll reply to your email, okay?
Okay, have you ever looked for her, sir? Why didn't you talk to the UK police when they were here to investigate about the case, sir? Mr. Armitage, did you kill your wife? Were you an abusive husband, Mr. Armitage?
I'll reply to your email.
Thank you, but why didn't you allow her remains to be sent back home? What did you tell your children about their mom?
Excuse me.
Gig American Murder นะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปปีกว่าๆนะคะ ไปอยู่ไหนไปทำอะไรมานะคะ ก็คือหลังจากกิ๊กเนี่ยอัปเดตคลิปสุดท้ายนะคะ ก็ได้เดินทางกลับเมืองไทยนะคะ ไปอยู่เมืองไทยเกือบปี แล้วก็ตั้งครรภ์ไปแต่งงานก็เลยห่างหายจากการอัปโหลดวิดีโอไปด้วยนะคะ เพราะว่าตั้งครรภ์แล้วก็ไม่อยากเล่าเกี่ยวกับคดีอะไรพวกนี้นะคะ ก็เลยหยุดนานเลย แล้วก็ตอนนี้ลูกคลอดได้ 5 เดือนแล้วนะกำลังน่ารักเลยนะคะ ก็ใช้เวลาอยู่กับลูกๆนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาอยู่อเมริกาก็มีบ้านมีอะไรก็อาจจะอยู่นานกว่าเดิม มีกลับไปเมืองไทยบ้าง แต่จะพยายามมาอัปเดตคลิปนะคะ ให้บ่อยมากขึ้นกว่าเดิม ใครที่ติดตามอยู่แล้วนะคะ หรือว่าคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ กิ๊กจะบอกก่อนว่าช่องของกิ๊กเนี่ยตัดสินใจแล้วว่าก็คือจะเล่าเป็นแบบว่าแนวแนวแบบว่าเพื่อนมาเมาส์มาเล่ามาสู่กันฟังเหมือนว่าตัวเราเนี่ยไปได้ยินเรื่องราวอะไรมานะคะ ก็เอามาสรุปแล้วก็จากแหล่งข่าวต่างๆนะ แล้วก็มาเล่าให้ฟังนะ อาจจะไม่เป็นแบบ professional มากนะคะ ให้คิดซะว่าเพื่อนเนี่ยมานั่งเล่าคดีอะไรอย่างนี้ให้ฟังเนาะสำหรับวันนี้นะคะ ที่อยากจะมาเล่าให้ฟังเนี่ยกิ๊กเนี่ยเห็นข่าวกำลังดังมากในเมืองไทยนะ แล้วก็มีการตีกระแส มันเป็นข้อมูลอะไรที่ไม่ถูกต้อง 100%นะคะ ก็คือคดีเกี่ยวกับคุณลำดวนศรีกันยานะคะ หรือชื่อตามกฎหมายก็คือคุณลำดวนอาร์มิเทจนะคะ ที่แต่งงานกับคุณเดวิดสามีชาวอังกฤษนะคะ ที่เป็นคดีดังไปทั่วโลกเมื่อประมาณเกือบ 20 ปีที่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้กลับมาอีกแล้ว เพราะว่าสามีของคุณลำดวนศรีสุกัญญาเนี่ยถูกจับ ถามว่าคุณลำดวนถูกจับเรื่องอะไรนะคะ ถ้าใครเคยติดตามพวกคดี True Crime นะ ก็อาจจะเห็นบางช่องเนี่ยเล่าไปบ้างแล้วที่เกี่ยวกับคดีThe Lady of the Hill เคยได้ยินไหมคะ ถ้าเคยได้ยินแล้วก็อาจจะพอทราบเรื่องมาบ้างแล้วว่ามันคืออะไรเกิดอะไรขึ้นกับข่าวในเมืองไทยตอนนี้นะคะ Lady of the Hill เนี่ยเป็นคดีที่ยังปิดไม่ได้ที่ประเทศอังกฤษนะ เป็นหญิงสาวชาวไทยนะคะ ถูกพบร่างนะคะ อยู่บนหุบเขานะ เขาก็เลยตั้งชื่อตามที่สถานที่ที่เจอศพนะ ว่าLady of the Hill ทีเนี้ย Lady of the Hill เนี่ยก็คือสืบไปสืบมาก็คือคุณลำดวนศรีกัญญานะคะ ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆว่า ตอนนี้นะคะตำรวจของเมืองยอร์กเชียร์นะคะ ประเทศอังกฤษเนี่ยเขาก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะว่า ไม่อยากให้คนไทยนะคะ เชื่อหรือฟังข่าวในเมืองไทยที่มัน ตีกระหน่ำมากเกินไปนะคะ ว่าจับคนร้ายได้แล้วหรืออะไรเงี้ยเพราะว่ามันไม่ใช่ความจริงนะคะ ตัวเดวิดเองเนี่ยไม่ใช่ทั้งผู้ต้องสงสัย ในเคสหรือว่าเป็นผู้ต้องหานะคะ ที่เดวิดโดนจับเนี่ยเป็นเพราะว่าเกี่ยวกับวีซ่าสถานะวีซ่าในเมืองไทยนะที่ตำรวจบุกจับกุมนะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับวีซ่านะคะ ตามพรบกฎหมายคนเข้าเมืองของประเทศไทยนะคะ ว่าด้วยเรื่องว่าเนี่ยตำรวจเนี่ยสงสัยว่าเดวิดนะคะ อันนี้คือแค่ตั้งข้อสงสัยนะคะว่าเดวิดเนี่ยอาจจะเป็นเกี่ยวพันกับคดีฆาตกรรมของคุณลำดวนศรีกัญญานะคะ ก็เลยยกเลิกวีซ่านะคะ โดยเดวิดเนี่ยเขาจะต้องออกจากประเทศไทยภายในเร็วๆนี้นะคะ ไม่สามารถกลับเข้าประเทศไทยได้อีก แต่ตัวเขาเองเนี่ย จะไปอยู่ประเทศนอกหรือจะกลับไปอยู่ ประเทศอังกฤษก็แล้วแต่ ส่วนหัวหน้าสืบสวนเนี่ยของประเทศอังกฤษเนี่ยเขาก็ ออกนะแบบว่าให้สัมภาษณ์นะออกในช่อง YouTube นะบอกว่าอย่าไปปั่นกระแสอะไรมาก เพราะว่า มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขาโดยตรง คือเขาไม่ได้จับกุมเดวิดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ เขาก็กำลังรอคอยนะว่าถ้าเดวิดเนี่ยกลับมาประเทศอังกฤษใช่ไหมคะ เขาก็จะ ขอตัวเนี่ยไปสืบสวนไปเป็นพยานให้หน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไงนะคะ แต่คนเนี่ยก็เทใจไปแล้วว่าเดวิดเนี่ยเป็นคนฆาตกรรมลำดวนศรีกัญญาแน่นอน แต่ในทางกฎหมายเนี่ยคือเขายังเป็นแค่เป็นการแค่เป็นพยานสัมภาษณ์สืบสวนแค่พยานยังไม่ใช่ผู้ต้องสงสัยยังไม่ใช่ คนร้ายนะคะ เพราะว่ายังไม่มีหลักฐานใดๆเนี่ยมันสืบไปถึงเขาได้เลยนะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ อาจจะต้องฟังข่าวอย่างระมัดระวังนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยฟังคดีเคสนี้นะ เดี๋ยวจะย้อน กลับไปให้ฟังนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไงอะไรที่ไหนยังไงนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะ เดี๋ยวไป รับฟังกันเลยดีกว่านะคะอ๋ออีกอย่างหนึ่งคือกิ๊กอาจจะไม่ได้ใส่คลิปหรือภาพอะไรที่มันเยอะแยะมากมายต่อไปนี้ เพราะว่า เลี้ยงลูกคนเดียว2คนนะคะ อาจจะไม่มีเวลาตัดต่อมาก เพราะว่าอันนี้อัดเอง ตัดต่อเอง แล้วถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดใดๆนะคะ ก็ต้องขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ อย่าถือสาหาความกันเลยนะคะ สาธุนะคะ ก็เดี๋ยวอาจจะถ้ามีเวลามากขึ้นนะคะ ก็จะอัปโหลดภาพมากขึ้น คลิปอะไรต่างๆมากขึ้น แต่ตอนนี้ก็ขอเล่าเป็นแบบพอดแคสต์ไปก่อนแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ พร้อมแล้วก็ไปฟังเคสLady of the Hill นะคะ สตรีแห่งขุนเขานะคะ หรือคุณลำดวนศรีกัญญากันได้เลยค่ะ คุณลำดวนศรีกัญญานะคะ เกิดเมื่อปีพ.ศ.
2511 นะคะ ที่บ้านโพนนะคะ ตำบลบ้านธาตุ อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรราชธานีนะคะ พ่อแม่มีอาชีพทำนาฐานะไม่ได้ร่ำรวยมากนะคะ เธอเนี่ยเป็นลูกสาวคนที่ 6 ของครอบครัว พอโตเป็นสาวลำดวนเนี่ยแต่งงานกับหนุ่มต่างหมู่บ้านนะคะ ก็คือมีลูกหนึ่งคน มีลูกชายหนึ่งคนชื่อขวัญนะคะ แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยก็ได้แยกทางกันเนาะ แล้วก็ตัวคุณลำดวนนะคะ เดินทางเข้ามาทำงานในกรุงเทพ แล้วก็มาพบรักกับหนุ่มอังกฤษนะคะ ในปี 2533 ลำดวนในวัย 22 ปีเนี่ยพบรักกับเดวิดอามิเทสนะคะ หนุ่มอังกฤษวัย 27 ปี ที่มาเป็นครูสอนภาษาในกรุงเทพ รู้จักกันได้ราวประมาณไม่ถึงปีนะคะ ก็ทั้งคู่เนี่ยตัดสินใจแต่งงานกัน โดยจัดพิธีแต่งงานแบบทางอีสานนะคะ แล้วก็จดทะเบียนสมรสกันที่สถานทูตนะคะ ก่อนที่จะย้ายไปอยู่ที่อังกฤษในปี 2534 นะ โดยได้พาลูกชายของคุณลำดวนเนี่ยไปด้วยนะคะ น้องขวัญนะคะ ตอนแรกเนี่ยสองสามีภรรยาเนี่ยตั้งหลักปักฐานนะคะ อยู่ที่เมืองพอสมันนะคะ โดยเดวิดเนี่ยยังทำอาชีพครูเหมือนเดิมนะคะ ส่วนลำดวนเนี่ยก็ทำงานในร้านอาหารไทย ทั้งคู่เนี่ยช่วยกันเก็บเงินจนสามารถซื้อบ้านแฝด3ในห้องนอนได้นะคะ ในปีต่อมานะคะ ปี 2535 นะคะลำดวนเนี่ยได้ให้กำเนิดลูกชายกับนายเดวิดนะคะ ที่ชื่อจอร์จนะคะ แล้วก็ปี 2542 เนี่ยก็ให้กำเนิดลูกสาวชื่อชาลีน่านะคะ ทั้งคู่เนี่ยก็จะพาลูกๆเนี่ยกลับไปเยี่ยมปู่ย่าตายายที่เมืองไทยอยู่เป็นประจำนะคะ ต่อมาเนี่ยคุณลำดวนเองเนี่ยหลังจากมีลูกคนที่3นะคะ ก็คือ3จากเธอคนที่2กับคุณเดวิดนะคะ คุณลำดวนเองเนี่ยก็แท้งลูกอีกหลายครั้งนะคะ คือจะทำให้ร่างกายเนี่ยสุขภาพร่างกายเนี่ยมันไม่แข็งแรงนะ ต้องลาออกจากงานทำให้เดวิดเนี่ยต้องหาเลี้ยงครอบครัวอยู่คนเดียวนะคะ พอเดวิดทำงานหาเลี้ยงครอบครัวอยู่คนเดียวเนี่ย รายได้หากินมันก็ไม่พอ เขาก็เลยต้องขายบ้านที่ซื้อด้วยกันมานะคะ แล้วก็ไปอาศัยกับพ่อแม่ของเดวิดอยู่ พออยู่ๆมานะคะ มันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าลำดวนเนี่ยหายไปเฉยๆนะคะ หายไปจากบ้าน หายไปจากร้านอาหารไทยที่เธอเคยทำงานนะคะ ไม่รู้ว่าลำดวนกับเดวิดเนี่ยมันมีปัญหากันตอนไหน คือมันมีช่วงที่อยู่ๆกันไปย้ายไปอยู่บ้านแม่เดวิด แล้วก็อยู่ดีๆ ก็ทุกคนก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างลำดวนกับเดวิดนะคะ ก็ห่างหายไปนะคะ ตัวคนรอบข้างเนี่ยก็เข้าใจว่าลำดวนเนี่ยนะกลับบ้านไปอยู่เมืองไทยนะคะ ส่วนเดวิดเนี่ยก็ได้บอกกับลูกๆว่าลำดวนเนี่ยกลับไปอยู่เมืองไทย ลูกๆก็เข้าใจตามนั้นนะ ก่อนที่ลำดวนจะหายตัวไปนะคะ คุณแม่ของคุณลำดวนเนี่ยได้รับข่าวสารจากคุณลำดวนนะคะ ก็คือว่าเขาเนี่ยมีปัญหากับสามีนะ สามีชอบทำร้ายร่างกายนะ แล้วก็ตบตีนะ เขาก็ไม่อยากอยู่แล้ว อยากกลับเมืองไทยอะไรแบบนี้นะคะ พ่อแม่ก็ไม่สบายใจ แล้วพอหลังจากได้ ปกติเนี่ยคุณลำดวนเนี่ยเขาจะติดต่อกับบ้านเป็นประจำนะทุกอาทิตย์นะคะไม่เคยขาดหายนะพอหลังจากการติดต่อครั้งสุดท้ายนะคะคุณแม่ของคุณลำดวนเนี่ยไม่ได้ยิน ข่าวจากคุณลำดวนอีกเลยนะคะเขาก็เริ่มสงสัยติดตามหาแต่แกก็อยู่ต่างจังหวัดเป็นคนแก่ทำไร่ทำนาใช่ไหมคะเขาก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องไปติดต่อไปตามหาอะไรที่ไหนยังไง แล้วอยู่ดีๆเนี่ยพอคุณลำดวนหายไปเดวิดก็ไม่ได้สนใจตามหาหรืออะไรนะคะ ก็คือไม่แจ้งตำรวจไม่อะไรด้วยก็บอกกับลูกแค่ว่าแม่เนี่ยกลับไปอยู่เมืองไทย บอกว่าแม่เนี่ยหายกับแม่เนี่ยไม่ชอบที่แบบเหมือนประมาณว่าแม่เนี่ยกลับเมืองไทยไปแล้วไม่อยู่ที่นี่แล้วนะไม่ได้บอกว่าแม่เนี่ยหายไปไหนหรืออะไรยังไงนะคะพออีก3ปีต่อมาเนี่ยเดวิดเองเนี่ยเขาก็ย้ายไปอยู่เมืองไทยนะคะไปเป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษในมหาลัยราชภัฏ ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะ แล้วก็พาลูกเนี่ยไปด้วยก็คือจอร์จกับชาลิน่านะคะ วันที่พบศพผู้หญิงเอเชียตอนนั้นที่ยังไม่ได้ระบุนะคะว่าเป็นใครก็คือวันที่ 20 กันยายน ปี 2547 นะ มีกลุ่มนักท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาตินะคะของประเทศอังกฤษเนี่ยเดินทางไปเดินแบบไฮกิ้งกันนะคะเดินป่านะไปพบผู้หญิงเนี่ย นอนขดตัวอยู่หลังโขดหินนะคะมีสภาพแบบเปลือยท่อนบนนะแล้วก็มีเสื้อในพาดแขนออกมานะจุดพบศพนะคะอยู่ห่างจาก บ้านของคุณแม่เดวิดเนี่ยไม่ได้ไกลมากประมาณ40กิโลเมตร ศพของเธอเนี่ยก็สวมกางเกงยีนนะคะสวมถุงเท้าแต่ไม่มีรองเท้า ตำรวจเนี่ยชันสูตรพลิกศพแต่ไม่สามารถระบุได้ว่าเธอเนี่ยเป็นใครและเสียชีวิตอย่างไร เพราะไม่มีร่องรอยบาดเจ็บที่เห็นได้ชัดนะคะแล้วก็อวัยวะภายในเนี่ยก็เน่าเปื่อยเกินกว่าที่แพทย์จะระบุสาเหตุการตายได้ ก็พอจะตั้งสังเกตได้หลายอย่างนะคะอาจจะประมาณว่าเธอสูงประมาณ150เซนนะน้ำหนักประมาณ60นิดๆนะอายุน่าจะประมาณ25-35อะไรประมาณนี้นะคะมีผมสีน้ำตาลเข้มไปถึงดำนะเบื้องต้นก็คาดว่าน่าจะเป็น คนเอเชีย Southeast Asia นะคะก็ระบุมา ประมาณนี้แล้วก็ระบุว่าเธอเนี่ยสวมแหวนด้วยเป็นแหวนแต่งงานนะคะ แล้วก็พอตรวจสอบแหวนแต่งงานเนี่ยพอตอนหลังที่เขาตรวจสอบแหวนแต่งงานมาก็คือแหวนแต่งงานเนี่ยเป็น เปอร์เซ็นต์ของทองเนี่ยมันสูงมากซึ่งไม่ใช่เป็นที่นิยมใน อังกฤษหรืออเมริกาหรืออะไรแบบนี้นะคะแต่มันเป็นที่นิยมในเมืองไทยนะเพราะว่าเมืองไทยเนี่ยทองก็คือ 96.5% ใช่ไหมคะเมืองนอกเนี่ยไม่ถึง เป็นแค่ 18K แต่ของเราเนี่ยเป็น20เมืองไทยจะนิยมทอง 22 23K เขาก็เลยคาดเดาได้ว่าโอ้ผู้หญิงคนเนี้ยต้องมาจากเมืองไทย ในระหว่างที่พบ ร่างของคุณลำดวน ศรีกัญญาตอนนั้นเนี่ยก็คือยังไม่มีใครรู้ว่าเธอเนี่ยชื่ออะไรนะคะเป็นใครมาจากไหนนะคะ ชาวบ้านรอบๆแถวบริเวณที่พบร่างของคุณลำดวนศรีกัญญาเนี่ย ก็เลยนำศพนะไปฝังที่สุสานของเมืองนั้นนะคะในบริเวณที่พบร่างแล้วก็ตั้งชื่อให้ว่า Lady of the Hill นะคะก็เป็น สลักหินให้นะทุกคนเขาก็ ไปร่วมใจนะ ไปร่วมงานศพไปไว้อาลัยนะคะก็จำนวนคนไม่เยอะมากไป ร่วมไว้อาลัยเมืองเล็กๆเดวิดเนี่ยหลังจากที่เขาหลัง3ปีหลังจากที่เขาพาลูกเนี่ยหอบลูกมาอยู่ที่เมืองไทย มีนักข่าวนะคะพยายามไปสืบถามข่าวของลำดวนเนี่ยเรื่อยๆว่า ทำไมภรรยาเธอหายทำไมเธอถึงไม่แจ้งความเธอมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรไหมเธอเป็นคนมีอารมณ์ดุร้ายหรือเปล่าเธอเป็นคนชอบทำร้ายร่างกายไหมอะไรแบบนี้นะคะ เดวิดก็ปฏิเสธว่าไม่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 อย่างเดียวนะ แล้วเขาก็แต่มันก็น่าแปลกนะภรรยาหายทั้งคนไม่แจ้งความใช่ไหมเป็นคนคนไหนเขาก็ต้องสงสัย ปี 2559 จอร์จนะคะ ลูกชายเนี่ยคนกลางของคุณลำดวนเนี่ยจะแต่งงาน ก็เลยกลับไปที่บ้านของคุณแม่คุณลำดวนจังหวัดอุดรธานีอยากจะไปชวนคุณแม่กับคุณยายเนี่ยไปงานแต่งแต่พอไปถึงเนี่ยไม่พบคุณแม่ก็ได้ความว่าจากคุณยายกับคุณตาว่า แม่เขาไม่เคยกลับมาเมืองไทยเลยนะ เพราะไม่ใช่อย่างที่พ่อเธอบอกเลย ตัวจอร์จเองเนี่ยก็เขาก็ช็อกแล้วก็รู้สึกเสียใจนะคะก็ร้องห่มร้องไห้นะว่าเอาที่ผ่านมาเนี่ย แม่หายไปตั้งแต่ตอนนั้นก็คิดมาตลอดว่าแม่อยู่ดีมีความสุขนะกลับมาเมืองไทยแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เลยแม่เนี่ยไม่ได้มาอยู่เมืองไทยเลยแม่เนี่ยหายไปไหนก็ไม่รู้ เสร็จจอร์จก็หายไปนะ แล้วก็ไม่ได้ติดต่อกับ ของไม่ได้ติดต่อกลับมาหาคุณพ่อคุณแม่คุณลำดวนอีกเลยนะก็ขาดการติดต่อกันไปเลย ทีนี้มันมีข่าวที่เมืองไทยนะคะในปี 2025 เนี่ย มันมีข่าวว่าตัวนายเดวิดเนี่ยถูกยกเลิกวีซ่าใช่ไหมคะตามที่เกริ่นไปตอนข้างต้นนะ นายเดวิดเนี่ยถูกยกเลิกวีซ่า แล้วก็ประโคกลายเป็นว่าข่าวดังกลับมาอีกรอบว่าโอ้เป็นข่าวว่า เดวิดหรือถูกจับกุมแล้วนะเป็นคดีของคุณลำดวนนะจริงๆแล้ว ที่โดนไล่ออกจากประเทศที่ตำรวจไปหาคุณเดวิดเนี่ยไม่ได้ถูกจับกุมคดีของคุณลำดวนนะคะไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันโดยตรง ที่ตำรวจนะ ยกเลิกวีซ่านายเดวิดเนี่ย ไม่ได้เข้าไปจับกุมคดีของคุณลำดวนศรีกัญญานะคะ เพราะว่าตำรวจเนี่ยเชื่อว่านายเดวิดเนี่ย มีความเกี่ยวข้องกับการตายของคุณลำดวนนะจึงเข้าข่ายว่ามีพฤติกรรมเนี่ยที่เป็นภัยต่อสังคมสามารถเพิกถอนวีซ่าได้ตามพรบคนเข้าเมือง ทีนี้ตำรวจนะคะทีมหัวหน้าสืบสวน ยอร์กชัยของประเทศอังกฤษเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อ ที่ผ่านมาเร็วๆนี้นะคะว่า คดีนี้ยังเป็นคดีที่ปิดไม่ได้นะคะ ยังไม่รู้ว่าใครเนี่ยเป็นฆาตกรรม เป็นฆาตกรไหมอะไรยังไงเกิดอะไรขึ้น มันเป็นคดีที่ยังเปิดเคสอยู่ ส่วนตัวพอ คุณตำรวจหัวหน้าฝ่ายสืบสวนเนี่ย ของอังกฤษนะคะ ได้พูดถึงกรณีเดวิดไว้ว่าเดวิดเนี่ย เขาโดนจับเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีของคุณกันไม่ได้โดนจับเพราะฆาตกรรมคุณกัญญานะคะ โดนจับเพราะว่าถูกยกเลิกวีซ่าเนื่องจากว่าสงสัยตำรวจไทยเนี่ยสงสัย เดวิดเนี่ยมีเวลาขอยื่นอุทธรณ์ 48 ชั่วโมง แต่เขาเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเขาก็เลยต้องออกจากประเทศไทยนะ แต่ว่าเขาจะไปอยู่ไหนเนี่ยก็ได้จะไปอยู่ประเทศอะไรก็ได้จะกลับอังกฤษก็ได้ แต่ว่าถ้าจะกลับอังกฤษเนี่ย ตำรวจอังกฤษเนี่ยเขาก็ จะขอความร่วมมือกับนายเดวิดเนี่ย ให้มาช่วยให้มาให้ปากคำหน่อยได้ไหมมาเป็นพยานหน่อยได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไงนะคะ ก็คือมาเรียงลำดับเหตุการณ์นะคะ เราก็มาลุ้นกันต่อไปว่าตัวนายเดวิดเนี่ยเข้าเมืองไทยไม่ได้แล้ว อยู่เมืองไทยไม่ได้แล้ว เขาจะกลับอังกฤษไหม นี่ว่าไม่กลับแน่ๆเลย ต้องไปอยู่ประเทศอื่นต่อแน่ๆเลย เพราะว่าถ้าเกิดกลับอังกฤษเนี่ยเขาจะต้องไป ให้ปากคำต่อตำรวจอังกฤษเกี่ยวกับคดีลำดวนศรีกัญญานะ มันดูแบบมีความ เขาคง ตัว เดวิดเองเนี่ยเขาพูดแค่ว่าเขาเบื่อเต็มทนแล้วเรื่องนี้เขาไม่อยากให้สัมภาษณ์ไม่ให้อะไรมันผิดวิสัยของคนเป็น สามีมากๆอยู่เหมือนกันเนาะเราก็ยังคงต้องมาติดตามคดีนี้กันต่อไปนะว่ามันจะปิดได้ไหม จะปิดได้หรือเปล่า เราจะรู้ความจริงไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นกับคุณลำดวนศรีกัญญานะ ผู้หญิงไทยนะคะ สุดท้ายนี้นะอยากจะเตือนผู้หญิงไทยทุกๆคนนะคะที่มาอยู่เมืองนอก ให้ดูเคสนี้เป็นตัวอย่างนะ สามีที่เราคิดว่าเรารู้จักดีแล้วเนี่ย เรารู้จักเขาดีจริงๆหรือเปล่า เวลาทำอะไรอย่าลืมมี plan B นะคะ อย่าลืมมีเงินเป็นของตัวเอง มีบัญชีเป็นของตัวเอง หาทางออกให้ตัวเอง ด้วยเวลาไปอยู่เมืองนอกนะคะ ว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้ขึ้น ให้มีเงินฉุกเฉินก้อนหนึ่งให้เราสามารถซื้อตั๋วเครื่องบินกลับได้ หรือว่า มีเงินพอที่จะไป พักโรงแรมก่อนหรืออะไรสมมุติมีคดีทำร้ายร่างกายนะคะ แล้วก็เวลาเรา ผู้หญิงไทยนะคะที่แต่งงานกับชาวต่างชาตินะคะ ถ้าเราไปอยู่ประเทศอะไรเนี่ยอย่าลืม ศึกษากฎหมายของประเทศนั้นๆนะว่า เราสามารถ มีสิทธิ์อะไรบ้างมีสิทธิ์อะไรบ้าง ห้ามทำอะไรบ้างได้สิทธิ์อะไรบ้างนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวเราเองนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอแสดงความเสียใจนะคะ กับครอบครัวของคุณลำดวนศรีกัญญาด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้า เราจะมาคุยเรื่องอะไรกันนะ แต่ว่าตอนนี้มีในหัวละมีคดีที่เพิ่ง ถูกจ้างฆ่าภรรยานะผ่านมา 30 กว่าปีคำตัดสินเพิ่งจะเป็นที่สิ้นสุด สามีในที่สุดก็ได้รับผลกรรมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่ากันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ